ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ที่พยายามทำร้ายร่างกายของตัวเองในพื้นที่จังหวัดยะลามีจำนวนมากที่สุด แบ่งตามช่วงอายุแล้ว ช่วงอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี มีจำนวนผู้ที่พยายามทำร้ายร่างกายตัวเองมากที่สุด และจากปัจจัยการกระตุ้นสาเหตุในการทำร้ายร่างกายเกิดจากความขัดแย้งมากที่สุด และปัจจัยกระตุ้นที่เกี่ยวข้องกับวิกฤตชีวิตในจังหวัดยะลาพบว่าประสบปัญหาชีวิตเกี่ยวกับความเครียดมากที่สุด เราได้ทำการลงพื้นที่เพื่อสอบถามถึงความจริงของปัญหาโดยวัดจากเกณฑ์การสัมภาษณ์ในหัวข้อดังกล่าว
เคยค่ะ แต่ว่าไม่ได้บ่อยขนาดนั้น
เคยค่ะ
ไม่เคย เคย
ในพื้นที่เชื่อขอแยกเป็น generation ละกันสำหรับ old generation อย่างแบบรุ่นคุณตาคุณยาย รุ่นคุณพ่อคุณแม่เรานะของเชื่อเขาจะไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าเข้าใจอย่างไม่ถ่องแท้เกี่ยวกับคำว่าสุขภาพจิต เพราะว่ามันน่าจะเป็นศัพท์ใหม่ของเขาด้วยไหมก่อนหน้านี้มันน่าจะไม่บูมขนาดนี้ เขาจึงคิดว่าบางคนอะนะคิดว่าเออมันเป็นเรื่องแบบ nonsense หรือเปล่า มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้อง concern มากถึงหรือเปล่า มันอาจจะเป็นปัจจัยส่วนบุคคลหรือว่า factor ที่มาจากตัวเราเองหรือเปล่า แต่ในทางในทางกลับกันสำหรับคนสมัยใหม่เนาะเช่นแบบคนรุ่นเราเราคนรุ่นลูกอะไรเงี้ย ก็จะเห็นเรื่องนี้มากขึ้น เช่น เอ่อเห็นได้ชัดเจน ปัจจุบันก็คือนักเรียนเนี่ยแบบมีปัญหาในเรื่องนี้เยอะมาก ซึ่งเชื่อคิดว่ามันเป็นระหว่าง gap generation ด้วยแหละ กับความเข้าใจในคำว่าสุขภาพจิตของแต่ละคน
เคยเจอคนที่เป็นเอ่อซึมเศร้า ก็คือเหมือนคนในคนในคนในหมู่บ้านหรือว่าคนที่รู้ว่าเออคนที่เป็นซึมเศร้านะคือเขาจะคิดว่าซึมเศร้าเนี่ยเหมือนแบบเหมือนเหมือนคนบ้าเขาก็จะคิดว่าแบบเออเนี่ยลูกคนนี้เป็นซึมเศร้านะมันเขาพูดในเชิงที่ว่ามันแย่แต่จริงๆคือในมุมมองของเราที่ว่าเราอยู่ในสังคมที่แบบเขาเปิดกว้างเรื่องนี้แล้วหรือว่าแบบเรียนรู้เรื่องนี้มาตลอดก็คือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้แย่หรือว่ามันไม่ได้แปลกจากอะไรมันไม่ได้แปลกเลย
คิดว่าดีแล้วก็ดีอยู่แต่ดีมากเลยเพราะว่า คือเราสามารถปรึกษาเขาได้โดยที่เขาอะก็ไม่ได้เอาข้อมูลของเราเนี่ยไปอ่าไปเปิด
มีก็ดีค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในในบางคนที่ว่าไม่อยากพูดคุยกับใครก็คือสามารถใช้แชทบอทนี้ได้
จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขและผลสัมภาษณ์พบว่าแนวโน้มปัญหาสุขภาพจิตในยะลาสูงขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่น และการใช้แชทบอทไลน์จึงเป็นทางเลือกใหม่ที่ดีค่ะ
โอกาสสำคัญสำหรับแชตบอต โอกาสที่ประชาชนจะสามารถดูแลสุขภาพจิตตัวเองได้ง่ายขึ้น โดยทำให้สุขภาพจิตเป็นเรื่องของทุกคน โอกาสในการเข้าถึงกลุ่มเสี่ยงที่ไม่เคยขอความช่วยเหลือมาก่อน ด้วยที่จะเปิดทางให้คนกลุ่มนี้เริ่มรับการดูแลอย่างเหมาะสม โอกาสในการลดภาระของระบบบริการสุขภาพจิต โดยที่แชตบอตสามารถดูแลเคสเบื้องต้น ทำให้บุคลากรสามารถดูแลในเชิงลึกมากขึ้น โอกาสในการสร้างฐานข้อมูลเพื่อพัฒนาเชิงนโยบาย เพื่อส่งเสริมนโยบายสุขภาพจิตเชิงรุกระดับท้องถิ่น โอกาสในการสร้างเสริมวัฒนธรรมการพูดคุยเรื่องใจ เพื่อแปรเปลี่ยนจากการปิดบังกลายเป็นการพูดคุยและดูแลกัน
Operation Plan มีทั้งหมด ห้า ระยะ โดยที่ระยะที่ หนึ่ง เตรียมรากฐานสำหรับสร้างแชทบอท ซึ่งตัวหลักคือ Generative เอ ไอ ต่อมาระยะที่ สอง สร้างโปรโตไทป์เพื่อพร้อมใช้งานในกลุ่มตัวอย่าง ระยะที่ สาม ปรับปรุงเพื่อนำไปลงพื้นที่แจกจ่ายแชทบอท ระยะที่ สี่ พัฒนา ยู ไอ และเปลี่ยนเป็น เอ พี ไอ ของ ChatGPT สี่ ระยะที่ ห้า ประชาสัมพันธ์จริงจัง และเตรียมแผนส่งต่อให้หน่วยงานต่อไป